I have, and I wanna live, not just survive. Sometimes to win, you've got to sin. Don't mean I'm not a believer. And Major Tom will sing along. Yeah, they still say I'm a dreamer. They say before you start a war, you better.
สวัสดีครับอยู่กับผมนายโกแล้วครับและเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือ Minecraft ครับ อ่ะก็ หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า นะครับเวอร์ชันโคตรล่าสุดนะครับตอนนี้ อันนี้เซิร์ฟผมไม่เกี่ยว อ่ะผมจะมา Let's Play Minecraft Survival เนี่ยคันนี้นะทำไปขนาดนี้แล้วแล้วตอนบ้านเราอยู่ไหนโอเคบ้านเราอยู่นี่นะไม่ใช่บ้าน
ถุย
นะครับผมเปิดเซิร์ฟนะครับแต่ไม่บอกหรอกเวอร์ชันอะไร
ไม่บอกเลยเหรออยู่
อยู่กับผมอยู่กับพี่ผมนายหมูทอดนะครับ
นึกว่าจะลืมกันซะแล้ว
นี่หลังจากที่ผมได้ทำคลิปกะกะ
แล้วก็ล่มมาเป็นสิบครั้ง
โอเคหลังจากผมที่ได้ทำคลิปของพี่ผมไปนะครับอ้าวกำวิ่งไม่ได้
ช่วงหมาทูตนะครับ
ช่องหมูทอดนะครับอ่านะทำคลิปไปนะผมก็อัดเฟลหลายรอบเลยเจ้าเนี่ยว่าไหมบ๊อบบี้เฮ้ยบ๊อบบี้อยู่นู้นหรือเปล่าอ่ะอันนี้ไก่ผมนะ
เดี๋ยวผมจะทำหมาแทนบ๊อบบี้ให้
เออคือผมกับพี่ผมเสียเหมือนกันนะครับนะถ้าถ้าเป็นไม้นะถ้าชีวิตจริงไม่เหมือนหรอกแค่หน้าเหมือนกันมีอาหาร
ก็นายครับ
อ่ะโอเคไปขุดเมืองเลยอ่ะจริงด้วยนี่ไปดูนี้ดีกว่ามันโตกันหรือยัง
ไม่
ทึ่ง
<laughs>
ในนี้มีหินจำได้
ไม่เผาเหล็กอ่ะ
ขี้เกียจ
นี่นะฮะนิสัยดี
นิสัยผมเลยนะอ่านิสัยนายกูส
คลิปแต่ละพาร์ทจะประมาณยี่สิบนาที
ไม่บางทีมันก็ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะอ่า
สิบห้าอย่าง
สิบห้าก็ยังต่ำยังต่ำขึ้นสิบห้า
ไม่ก็สิบ
ไม่ก็สิบ
เพราะมันมีเหตุด่วนไม่มีเหตุ
เออคือถ้าถ้าเหตุด่วนนี่ก็คือไปทำงานนะ
ใช่แล้ว
อ่ะเออถ้าถ้าถ้าผู้ชมถามว่าเฮ้ยเสียงเด็กแล้วไม่มีงานทำไม่ใช่งานนั้นนะครับคือแบบไม่ใช่งานทำแบบมีแบบยังไงไม่ใช่งานออฟฟิศอะไรงั้นนะคือไองานทำแบบเออคือหาตังค์นะครับสร้างรายได้กับตัวเองเพื่อที่เอาไปซื้อเกมนะครับ
ซึ่งก็สองพันกว่าแล้ว
สองพันกว่าแล้วนะครับอ่าผม
สองคนนี่รวมกันก็เกือบจะห้าพันแล้วแต่ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
เกือบห้าพัน สี่พันสี่พันรู้สึกสี่พันสี่พันสี่พันสี่เออ
ไม่ได้เอาอะไรมา
ไม่ได้ซื้อเลยเลยอ่ะผมจะซื้อ Gary Moss นะจะเด็กแล้ว
แต่ขี้เกียจ
เมื่อกี้ได้ยินรู้สึกว่าได้ยินเสียง Enderman นะ
ใช่เหรอ
ช่างมันเถอะเจอ Enderman ลงไงล่ะก็กลัวสิครับ เอิ่ม เดี๋ยวเราค่อย มานะ อ่ะ ตรงนี้เราอุ่นไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขุด ตรงนี้นะ ตรงนี้นะเฮิร์ฟ ถุนลุ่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 นขุดชิวๆนะครับ อ่ะ กำมีเสียงค้างคาว อ่ะ คลิปนี้คงไม่ยาวเท่าไหร่นะ สารัตมาทอง ผมไม่บอกสกายผมหรอกนะ ไอ้ก็สี crazy game very far เถื่อนเถื่อน เอ้ย ไม่ใช่ เอาซีซีไม่สำคัญนะครับ เราจะไปดูเราจะทำขนมปังรับประทานกันนะครับ ถ้าผมดูหนังผีนี่ผมจะหลอนมากเลยนะ โตกันยังลูก เออ โตไวๆนะ เดี๋ยวพ่อจะไปกระทืบ ทุย อึ๊บ โอเคอะ ทำอะไรดี ไป เดี๋ยวค่อยไปบูมอนนะ ถ้าเจอ creeper ก็เรือหายนะครับ เอ็น วี ซี ไป โอเค อ้าวสวัสดีม้าน้อย ไม่ใช่ม้าผมนะเนี่ย ต้องมือว่าง นั่นขวานแล้ว ไม่ค่อยก่อน เฮ้ย ยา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 ไอ ถ้ามัน อู้ ผมบอกถ้ามันจะเชื่อนี่ปล่อยเลยอะ นะ ตรงนั้นสำรวจไว้ ยังไม่ได้ไปสำรวจหรอก แต่ตรงเนี้ย มันเป็นเหมือง ไม่รู้เชื่อมกับบ้านผมหรือเปล่า ช่างมันเดี๋ยว ก็ตรงนี้ก็ถางหญ้าไป ไปหาบ๊อบบี้ดีกว่า หรือว่าบ๊อบบี้ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ติด Team Fortress คือผมเพิ่งเล่น Team Fortress มานะครับ อ่ะ เล่นบน Steam ด้วย ผมโหลดบน Steam เลยอ่ะ นะ นะครับ Garry's Mod อ่ะ ถ้า ถ้าซื้อใน Steam ใช่ไหม ซื้อกับบัตรเครดิต อะไร สามร้อยห้าสิบ ใช่ป่ะ สามร้อยกว่า แต่ถ้าซื้อใน เอส เจ ทุย ถ้าซื้อใน เอส เจ เอส เค Gamer อ่ะ อุ้ย ห้าร้อยห้าสิบ ครับ แล้วมันต่างกันมาก เอ้ย ไม่รู้ อะไรช่างมันเถอะ Goat Simulator นะ สามร้อยห้าสิบ มีกระดูกมั่งหรือเปล่า เดี๋ยวผมค่อยไปดูก่อน นี่ไอรอน ไม่ต้อง ไม่ต้องไปสนมัน จะได้ทำที่ขุดเหล็กกันก็ตอนนี้แหละเฮ้ย ผมมีกล่องกล่องเดียวเหรอฮะ เดี๋ยว ทำกล่องก่อน พอดีไม้เยอะ ก็พอไม่ได้ อีกบล็อกหนึ่ง สิบเอ็ด มันก็จะเหลือสาม อ่ะ นั่นแหละ ตรงไหนดี ที่ผมไม่ค่อยอัดแบบทีๆนะ เพราะว่าขี้เกียจ โอเคไปใส่ของ บ๊อบบี้น้อย นี่ ตัวนี้เป็นที่นรกแล้วนะครับ ตัวนี้คือที่นรกนะครับ
เกมอะไร ไปเร็วไปเร็ว ได้เวลาบูแล้ว อย่านะ อย่านะ ไม่ยังไม่ท้าทายนะ
อันนี้ท้าทายโคตรนะ <laughs> ไปตรงนู้นดีกว่านะครับ อ่า
โอ้ขนาดเสียงท่านยังกลัวเลยอะดู ดูค่าหน่อย
โถ Music and Sound เพื่อเราจะได้ไม่กลัวนะครับ
มาเตอร์วอลลัมเลย
Monster Monster อะ Monster หรือเปล่า Music Monster Creature Player Friendly มันคือ Friendly นะครับพวกเมื่อกี้ ไปปิดไฟห้องน้ำไป ตรงนี้ดิน เดี๋ยวถ้าสำคัญตรงนี้ โอเค ผมเรียงลำดับตามความสำคัญ
ไม่สำคัญเลยสักอย่าง เนาะ
ณทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง ทุ่งหญ้าแล้วเนี่ย
ไปดูชูก้าหน่อย
ไม่โตเลยสัก
ก้าไรเดอร์
ไม่โต ไม่โต Tomb Raider ณทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง มีคนโง่ๆติดเกมคนหนึ่ง กำลังเดินไป
ไม่มีบนมิวมั้งเหรอ
ไม่มี ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปล่า skeleton
โอเคนะ
อ่า ไม่ใช่โอเคครับ แต่อย่าให้ขวานจอแบบ headshot ได้ เอา อ่ะ เดี๋ยวอยาก
มืดเครื่องมืดมืด นี่ประตู
คือพอแบบถ้าเราเปิดศัตรู Hello มันจะได้ก็ไม่เข้ามาไง Hello ถ้า creeper
เดี๋ยวช่วงหมูทอดสองจะมาอีก
ถ้า มันต้องทำแบบนี้ ถ้าเจอ creeper Hello วิ่งเลย
จะ นอนแล้วแล้วนอนได้แล้ว
นอนดีกว่า นอน นอน นอนนี่เซ็กซี่เบดอดัฟอดัฟอดัฟรู้จักเปล่าอดัฟเดี๋ยวเราจะไปหาตัวอะไรฆ่ากันนะ
เดี๋ยวช่วงหมูทอดสองจะอีกไม่นาน
ไม่ใช่ว่าลงมาบนหัวนะ อย่านะ
ไม่เอาฟักทองไปปลูกมั่ง
ฟักทองกินได้ด้วยเหรอ
ทำพายไง
โถรู้
พายฟักทอง
ไม่มีมอนเกิดเลยเหรอ
ใช่
อ่า อย่ามาตุ๋ยในห้องน้ำยาย
แล้ววินช่วงหมูทอดนะไม่
ฉัน ฉันไม่เกะฉันไม่เกะ
<laughs> นายไม่มี อะไรที่ตุ๋ยแล้วเหรอ
เออ
บางที
เดี๋ยวเดี๋ยวม้ามันคงสะบัดได้ไง
หาหาตัวที่มันเท่ๆหน่อยดีอยากได้หนวดตัวนู้นเท่หน่อย
อืมบ๊อบบี้ฆ่าล่ะ
บอบบี้หาย
วัว ผมเจอวัวครับท่านผู้ชม
หมึก
หมึกอ้าว
มีเครด้วยเราเพาะเคร
คุ อ้าวเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมเห็นวัวนะ แล้วแล้ววัวกลายร่าง
วัว โดนฟัน
อ๋อโอ้หมู
อย่าพึ่ง
หมูหมู
อนุรักษ์มันไว้
โถย
มันคือชาติชีวิต
อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หนึ่งสองอุ้ย
ผสมพันธุ์มันก่อน <laughs> ตัวเดียวพอสองชิ้นแล้ว มันมีแค่สองเสือสามตัวนะเกลือ
หาวัวดีกว่า แล้วเราไม่มีขวานเลยเหรอ
จะค่ำแล้ว
คำ
จะเช้า
คำ คำ ผมเจอหมู
อย่า
อ้าวแล้วขวาน อ้าวขวาน
ผมหน้าหน้า
โย
จง
ไฮสวิมอินลาวา
เฮ้ยมีม้าดำด้วยวะ
ม้าดำอ่ะ เออ
ไปดูดิม้าไหนเท่ๆอะ
เก็บเนื้อหมูไว้ก่อน
ไปดูดิม้าไหน
อู้ม้าดำ ไม่มีม้าลายวัวด้วยแฮะ เนี่ยม้าน้ำตาลม้าลายวัว มั้ง เรียกว่าม้าลายวัวแล้วกัน เฮ้ยครอบครัวของบ๊อบบี้
อู้ไก่ สองอันรวดเลย
จึ๊บจึ๊บมาเปล่า
อ้าว
อ้าว
เกิดใหม่
อ้าว เฮ้ย โดนไก่ทีนึง อือหือ
บ๊อบบี้มี
อ่ะครอบครัว ครอบครัวบ๊อบบี้นะ แล้วมันไปฟักกันตรงไหนอะ
ไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเข้าเลยไม่ต้องเข้าเลย
แล้วมันไปฟักกันตรงไหนอะ
มีม้าอยากได้ตัวไหน
ลา เตะ เตะเจ้าของ เตะเจ้าของ นี่ เตะ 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 ทำไมเลือดไม่ลดเลยอะ อาจจะ
จะ
โอชาลาตูบาเตอ
ไม่ fail F A I L
ดึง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  เอ้ยจ๊บเออนี่ assassin assassin เก่า
ตรงไหน
เอ้ยเอ้ยไม่ได้แล้วอ้า บ้านเราก็ คิริโตะโบหิวโหยถือดาบ
หิว หิว
ดึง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 
ไม่เยอะเราต้องกินพืชผัก
พืชผักคุ
น่าเก็บไข่ไก่อะไปทำอันนั้นอะเค้ก
แล้วแล้วเรามีวัวเหรอ
แต่ไม่มีวัว ก็ไปทำก็เอาฟักทองไปทำแพนทำกินไง
อีอี ชาบูชาบู
ออกมาออกมานี่ปัก อย่าอย่าอย่า
ตกไปนี่ไม่ตายก็ไม่รู้นะครับ นะอู้อู้ตรงนี้ฟักดีจัง
เนาะ ให้มันเกิดเรื่อยๆโลกแล้ว
ฟักไข่ ผมจะ ไม่มีตัวอะไรเกิดขึ้น กลับบ้านดีกว่า
แล้วบ๊อบนายล่ะ
แล้วบ๊อบบี้เนี่ย บ๊อบบี้ โอ้ ไข่
บี้กลับ
บ๊อบบี้ เก่งที่สุดในโลก เออ
เลิน แล้วมันเกิดไหมเนี่ย
หืม แถวบ้าน
เฮ้ยมาตัวมาตัวนั้นสวยอ่ะ
แล้วไข่หายไปไหนเลยเนี่ย ช่างมันเถอะ
ไป
กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไปเผาเนื้อหมูกิน
แต่ว่างั้นว่าน้ำมีน่าจะเอาฟักทองหนึ่งอัน
ฉันจะกลับไปกินเนื้อ
บีมเอาฟักทองหนึ่งอันลองเอาไปเผาดูดิแบงค์ลืมแล้วครับพัมกินมันเอ้ยพายเอ่อพายพัมกินทำไง เดี๋ยวเก็บไปหนึ่งอันพอแล้วที่เหลือไว้ปลูก
ทำอย่างนี้เหรอ แฮ่ แล้วบ้านเราอะ
โอ้โตแล้ว ลองเอาไปเผาดูดีได้ไหม
เผา
ลองเอาเป็นเม็ด มันทำไงแล้ว อนู แป้งไหมลองเอาสาลีไปด้วยดิ
คิคิ
บีมันโตแล้วนะ
หืมโต
หน้าบ้านอ่ะหน้าบ้าน
ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนี้ก่อน
ไม่
ไม่โตเลย
เราไม่มีวันโต
เฮ้ยเรือไม่ ไม่ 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 ฉันไม่ตายแน่แหละ แล้วมันหายไปไหนหมดอะ มีอันเดียว อุ๊ย
ก็มันก็ถูกแล้ว
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่า หมดพอดีเลย กินอย่างนี้เลยเหรอ หมู หมู หมู
งำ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 
รวยเลย
ไปดีกว่ารำคาญ
เออ คือบ้านผมชอบเปิดเพลงดังๆนะครับ ไม่รู้เขาอยากเป็นคนดังหรือเปล่า อ่ะ สิบสี่นาทีแล้วอัดมา ต่ำสุดสิบห้านาทีนะครับ เหลือห้านาที
ประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีเออ มีเศษปะ
เศษนิดนึง
มัชเมลโล่อร่อยโคตร
กระแสโคอาล่ามาร์ทยังหมด
โคกระแสโคละ ยังไม่หมด
ยังทันจะไม่หมดไป มีหมุนโคอาล่ามาร์ทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งกลายเป็นโมจิ
เจอซอมบี้นี่เรือหายนะครับ ก็ไม่กลัวครับ เจอซอมบี้นี่ถ้าเราพลาดไปนะคือ
ถ้าเกิดพลาดพลาดเจอซอมบี้ไปก็ต้องขอโทษด้วยนะ
แล้วทำไมเสียงซอมบี้มัน
ทำไมเขาไม่ขุดทางเดียวทำไมเขาต้องขุดของทาง
โอ้ยผมขุดเป็นสิบสิบทางแล้วพี่
ไม่ไม่ไม่ทำไมเขาไม่ขุดแบบว่าเดินเส้นเดียวทำไมปกติบางครั้งเขาขุดกันสองทางอย่างเงี้ย ว่าปะ
เนี่ยมาดูกันขุดกี่ทางหนึ่งสองสามสี่
ไม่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 หมายถึงแบ่งเป็นสองช่องอ่ะ
เพื่อ
เออมันช่องเดียวไม่ได้
ไม่รู้
หรือว่ามันเป็นมันเป็นกฎของเกม
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เอาแค่นี้พอ
ไปดีกว่า
เฮ้ยอยู่เป็นเพื่อนก่อน ดูพี่ผมมันบ้า พี่ผม ไม่บอกหรอกว่าอยู่ไหน ว่าอยู่ชั้นไหนครับไม่บอก ไม่บอก
บีมทำงานกี่โมง
รู้สึกสี่โมงห้าโมง ไม่รู้ดิ
สวัสดีนะ
สวัสดีนะเรา เค เอ็น Crazy นะเฮ้ย
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่เขามาดูแล้วเป็นแฟน เค เอ็น Crazy เขามาด่าถึงที่เลยนะ
ระวังนะ ระวังไว้ล่ะ
มาอยู่เป็นเพื่อนก่อนเขากลัวเขากลัว no เขากลัวออกไปออกไปตัดไม้ก็ได้ ที ลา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 ผมจะเช็คเวลากับอันนี้นะ เดี๋ยวดูก่อนเท่าไหร่แล้ว โอเคจะมืดแล้ว แล้วก็อยู่ตรงนี้ไปนะแล้วก็มาร้องรำทำเพลงนะ เอาโดดโดด อ๋อเฮ้ยทำไมมันสั่นอย่างนี้ นะไม่รู้ทำไมนะมันสั่น ก็บอกไม่ต้องปิดแหละ หมดดินไปเลยนะ งำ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  สิบเจ็ดนาทีแล้วนะ โตยังเย่เย่ฉันมีขนมปังกินแล้วผมมีขนมปังกิน ผมมีขนมปังกินแล้วล่ะ เย่ขนมปังครับเลยตอนนี้เลยหิวมาก Can sleep at night เราจะใจกันหรือเปล่า มันเป็นความจริงที่ อ่ะ เฮ้ย ทำไมมันแบบ เนี่ยเนี่ยแบบนี้มันน่าจะหายไปทีละชิ้นนะ เออแบบน่าจะมีอัปเดตแบบเนี้ย จะได้ไม่ต้องคราฟหลายอันนะฮะ เนาะคิริโตะ เออเจอแล้วดาบ ยืนมองทรงดินไม่เป็นเช่นเคย รู้สึกร้อนไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนคลิกรัวเลย เดี๋ยวผมทุบเตียงก่อน ว่าแบบนี้ดูเออใช่ ได้ ผมขอทำเซตนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ หนึ่ง แปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่ะโอเค นะขอใช้สูตร อ่ะเออว่าจะว่าทำไมไปคราฟที่ขุดดีกว่า ตัดไม้ดีกว่าเนาะผมเบื่อแล้วขุดเหมือง นะครับเบื่อแล้วขุดเหมือง ทำไมมันไม่มีมอนเกิดแถวบ้านผมเลยอ่ะ เนี่ยแถวบ้านผมไม่มีเลย ในเหมืองมีหรือเปล่าอยากรู้ อยากรู้ จัง นั่นไม่หมดเลย โย อ่ะผมมีโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็สำหรับช่องผมนะครับถ้า Minecraft อ่ะก็จะมีสาระ Minecraft วันละเรื่อง นะจ๊ะ ขอบคุณสาระจากคุณสมตีฟนะครับ เย่ซอมบี้โอเคนะซอมบี้ซอมบี้นะซอมบี้ซอมบี้มีตั้งสามอัน สามอัน เดี๋ยวเดี๋ยวถือดาบไปก่อน ยี่สิบนาทีแล้วนะครับ อ่านะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ นะ ขอตัวลาไปก่อน สำหรับซีรีส์ Minecraft ที่ผมทำเอ้ยไม่ใช่ เอ้ยอ่ะสำหรับซีรีส์ Minecraft อันนี้นะครับก็เล่นมาก่อนแล้วแต่เพิ่งนึกออก แต่เพิ่งนึกออกนะครับ ว่า แต่วันนี้ก็เลยเล่นไปไกลแล้วนะก็อย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมแชร์นะครับถ้าแชร์นี้คุณแบ่งปันความสุขให้เพื่อนๆได้นะครับถ้าคุณสนุกนะ ก็นะถ้าคุณไม่ทำอย่างที่ผมพูดนะครับผมฟ้องคุณคณาแน่ นี่นี่โชว์โทเทพ อ่ะ goodbye ครับ say goodbye goodbye.